สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมพระสมเด็จสามชั้น พระอาจารย์สุพจน์ วัดสุทัศน์นะครับ นี่ครับแต่ข้างหลังจะเป็นยัน ยันจมนะฮะ อาจารย์สุพจน์สร้างตั้งแต่ สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ครับ รูปทรงก็จะเป็นสมเด็จโบราณโบราณนะครับ เป็น เนื้อผงมวลสารก็จะเป็นผงพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหม ที่แตกหักชำรุดนะครับอาจารย์สุพจน์ก็จะมา รวบรวมมา มวลสารของวัดระฆัง ชิ้นส่วนของพระสมเด็จวัดระฆัง วัดบางขุนพรหมที่แตกหักเอามาทำเป็นรุ่นนี้นะครับ